สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่องของ KEVIN and MOM USA Channel นะจ๊ะ วันนี้แพทจะมาทำนี่ พริกแกงเผ็ดเนาะ พริกแกงแดงหรือพริกแกงเผ็ดนั่นแหละ พริกแกงแดงกับพริกแกงเผ็ดมันก็อันเดียวกันใช่ไหม นี่เครื่องก็มีนี่ผิวมะกรูด อันนี้เป็นผิวมะกรูดที่แพทหั่นแล้วก็แช่แข็งไว้นะ แต่นี่มันละลายแล้วแหละ แล้วก็นี่ลูกผักชี ลูกผักชี แล้วอันนี้มันเม็ดอะไร แพทไม่แน่ใจมันเม็ดอะไรเนี่ย เรียกลืมไปแล้วอะว่ามันเม็ดอะไร Fennel seed เนี่ยมัน fennel seed อะไรอะเม็ดอะไรอะ fennel seed ไม่รู้จักนะ แต่ว่ามันเป็นห่อแบบนี้แล้วแหละอะ เนี่ยเป็นแบบนี้แหละอะเนี่ย ให้เพื่อนๆดูแบบเนี้ย เนี่ยนะ นี่แหละ อันนี้รู้เม็ดผักชี อันนี้ยี่หร่า อันนี้ยี่หร่านะ อันนี้ยี่หร่า เม็ดยี่หร่า แล้วก็นี่ลูกผักชีเหมือนกัน แล้วก็นี่พริกไทยดำ เครื่องปรุงนะ เครื่องปรุงก็มี ลูกผักชี ลูกผักชีแห้ง แล้วก็ไอ้นี่หนึ่งอย่าง ยี่หร่า แล้วก็เม็ดพริกไทยดำ ผิวมะกรูดนะ นี่ แล้วก็กะปิ กระเทียม ตะไคร้ ข่า หอมแดง นี่ตามนี้ อันนั้นแอปเปิลไม่เกี่ยว แพทกินค้างไว้ เนี่ยตามนี้ ไอ้พวกนี้เครื่องพวกนี้แพทจะปั่นแยกต่างหาก ของแห้งพวกเม็ดเมล็ดต่างๆ นี้ปั่นแยก พวกนี้ปั่นรวม ไอ้พวกนี้ปั่นรวมกัน อันนี้ปั่นแยก เครื่องก็จะมีนี่เครื่องที่แพทจะใช้ก็คือนี่นะ เครื่องอันนี้เครื่องปั่นของ พวกไอของเปียกนะ พวกตะไคร้ผิวมะกรูด หอม กระเทียมแล้วก็ไอ้พวก เนี่ยก็จะปั่นใส่เครื่องนี้ food processor นี้ เครื่องนี้จะเป็นปั่นของที่มันเป็นผง ของที่เป็นผงก็เป็นพวกเมล็ดต่างๆอ่ะที่แพทถ่ายให้ดูอ่ะ จะต้องใช้สองเครื่องนี้ปั่นแยกกัน เราจะใส่นี่ก่อน เราจะใส่ของแข็งลงไปก่อน เนี่ยของแข็งปั่นแล้วก็ของนิ่มทีหลัง เออลืมถ่ายให้ดูจะต้องมีพริกอีก มีพริกแล้วก็มีพริกแดงด้วย ลืมพริกมีพริกขี้หนูแห้งกับพริกแดงอีก เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเคเพื่อนๆ แพทก็เตรียมของเสร็จแล้วนะ นี่แพทก็หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อย ตะไคร้ผิวมะกรูด หอมแดง กระเทียม แล้วก็ข่าแพทจะใช้นี้ตวงนะ อัตราส่วนก็เท่าๆกันหมด ถ้าเพื่อนๆทำขนาดไหนก็เท่าๆกันนี่แพทใช้ถ้วยแบบนี้ตวงพูนๆเลยแล้วก็เท แล้วแพทจะปั่นในนี่ก่อน ปั่นของแข็งก่อน นี่เครื่อง food processor เนี่ย มันเหลืองๆนี่เพราะว่าปั่นพริกแกงคั่วกลิ้งไง มันเป็นนี่ไง เป็นขมิ้น ก็เลยปั่นนี่กับนี่แล้วก็เตรียมไว้แล้วพริกเพิกแล้วก็เตรียมไว้แล้ว นี่เดี๋ยวแพทจะปั่นในนี่ก่อน สองอย่างนี้ก่อนข่ากับตะไคร้ก่อน นะเดี๋ยวแพทปั่นแป๊บหนึ่ง แพทก็ปั่นของแข็งเสร็จแล้วนะของแข็งก็คือมีข่าตะไคร้นะอยู่ในนี้เห็นไหม นะปั่นแล้ว อันนี้แพทก็จะใส่นี่ลงไป อันนี้ก็ใส่รวมๆกันไปเลยก็ได้หอมกระเทียมแล้วก็ผิวมะกรูดเนี่ยใส่รวมๆกันแล้วก็ไปปั่นในเครื่องนี้ นะเดี๋ยวแพทปั่นแป๊บหนึ่ง แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่พวก พริกกะปิเกลือแล้วก็ต้องมีเกลือหน่อยแล้วก็นี่เป็นพริกแต่งสีนะ ที่จะให้มันออกสีแดงอ่ะเนี่ยพริกแบบเนี้ย เป็นพริกเม็กซิกันอ่ะเวลาอาหารเม็กซิกันเขาจะใส่พวกเป็นสีสีเงี้ยนะเป็นพริกป่นอ่ะ มันไม่มีรสเผ็ดหรอกแต่ว่ามันให้สีมันให้สี มันให้สีเราได้มันให้สีแบบสวยได้โอเคพอปั่นเครื่องพวกหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะนี่แพทใส่พริกลงไปแล้วแล้วแพทจะปั่นอีกรอบหนึ่ง ใส่พริกแห้งอ่ะ อันนี้พริกแห้งนี่แพทใช้3กำมือนะแพทไม่ได้ตวงหรอกคือใช้กำมือขยุมมาเลยขยุมขยุม3กำมือที่จริงถ้ากินเผ็ดมากก็ใส่4กำมืออะไรก็ได้แล้วแต่อันนี้พริกที่แพทใช้มันเผ็ดไงเผ็ดมากก็เลยใส่แค่3กำมือก็พอเพราะที่บ้านกินเผ็ดไม่เยอะเอาเป็นขอเป็นรสเผ็ดกลางๆดีกว่านะเพื่อนๆนะแพทก็ปั่นพริกอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแพทจะใส่กะปิลงไปนะนี่อัตราส่วนที่แพททำนี้จะได้ประมาณออกมาแล้วจะได้ประมาณ2กิโลครึ่งอ่ะเกือบ3กิโลแหละเพราะว่าแพททำทีก็เยอะๆแล้วก็แช่แข็งไว้ไง นี่ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะใช้เครื่องปั่นได้ไหมนี่เครื่องปั่นแบบนี้ เครื่องปั่นแบบนี้ใช้ปั่นพริกแกงไม่ได้นะถ้าปั่นพริกแกงแล้วพริกแกงจะออกมาเป็นแยม ไม่อร่อยมันจะละเอียดไปหมดเลยมันจะไม่อร่อย อันนี้มันเป็นเครื่องบดอันนี้มันเป็นเครื่องสับแบบละเอียดไง food processor ก็คือมันเป็นเครื่องสับแบบ เวลาพริกแกงออกมามันจะเหมือนเราโขกเลยนะเหมือนเราตำมาเลยเหมือนเราตำเองเลยแหละถ้าเป็นเครื่องอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะออกมาเป็นแยมไม่อร่อยโอเคเดี๋ยวแพทจะใส่กะปิลงไปนะ นี่กะปินี่แพทจะใส่ เกือบหมดแต่ไม่หมดนะเหลือไว้สักช้อนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวแพทจะใส่กะปิลงไปนะกะปิยี่ห้อนี้อร่อยเนี่ยขนาดเปิดออกมานี่หอมมากเลยไม่เค็ม แล้วก็หอม แบบว่าอร่อยมากตั้งแต่กินกะปิมานะกะปิยี่ห้อนี้อร่อยที่สุดไม่ต้องหิ้วหอบหิ้วกะปิมาจากเมืองไทยเลยนะเพราะกะปิยี่ห้อนี้อร่อยอร่อยมาก แต่เวลาแพทจะทำตำน้ำพริกกะปิเนี่ยจำไว้ว่า ต้องเอาไปเผาก่อนให้มันสุกก่อนแล้วค่อยมาตำแล้วจะอร่อยที่สุดเลยน้ำพริกกะปิเนี่ย ถ้าไม่เผาถ้าเพื่อนๆไม่มีเตาไอ้บาร์บีคิวเตาอะไรก็ใส่นี่ก็ได้นี่ เนี่ยตู้อบแบบเนี้ยเนี่ยอะไร เทสโต้เขาเรียกว่าอะไรนะ Presto oven อะตู้เล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยเอากะปิใส่แล้วก็แต่กลิ่นนะขอบอกว่าถ้าไปทำในบ้านแบบกลิ่นมันเหม็นมากอะกลิ่นมันออกมาแรงแทน แพทแนะนำว่าให้ไปเผาในเตาบาร์บีคิวดีที่สุด ถ้าเผาในบ้านนะกลิ่นเหม็นทั่วบ้านเลย เพราะกะปิกลิ่นแรงมาก โอเค เดี๋ยวแพทใส่กะปิลงไปในพริกแกงก่อน โอเค เดี๋ยวเราใส่กะปิลงไปในพริกแกง เดี๋ยวช้อนก่อน กะปิมันประมาณนี้นะ แพทจะใส่หมดหรือเปล่าดูก่อน ประมาณ มันจะเยอะไปนี่แพทเหลือไว้หน่อยนึงใส่ไม่หมดละเหลือไว้นิดนึง <laughs> เหลือติดกระปุกไว้ โอเคเราใส่กะปิละ กะปิยี่ห้อนี้หอมมาก แล้วก็ปั่นต่อ เดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวมาปั่นกัน เดี๋ยวแพทปิดกล้องก่อน หอมมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เราใส่กะปิไปแล้วนะ กลิ่นออกเลยหอมฉุยเลย ถ้าหอมทะลุกล้องเลยไหม อันนี้เราก็จะมาใส่พริกแต่งสีนะ เนี่ยอยู่ในกระปุกมันมีอยู่ เดี๋ยวแพทเอาในกระปุกใส่พริกแต่งสีลงไปให้มันตอนนี้มันยังไม่มีสีเห็นไหมสีมันยังไม่สวย เดี๋ยวเราใส่พริกแต่งสีไป พริกเม็กซิกันแต่งสีไปแล้วก็จะโอเค ถ้าเพื่อนๆถามว่าไม่มีแบบนี้ขาย ใช้พริกอะไรได้ก็ต้องเป็นพริกแดงนะพริกแดงของพวกของเม็กซิกันอะเป็นพริกแดงเม็ดใหญ่ๆนะเอามาแช่น้ำเอาเม็ดออกแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาปั่น แต่ถามว่ามันจะได้สีเหมือนของแพทไหมไม่ได้สีเหมือนของแพทนะ แต่ถ้า อยากได้ก็เป็นเอาเป็นพริกป่นไหมพริกแดงของไอเนี่ยของไอเกาหลีอ่ะของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแพทหยิบให้ดู มันมีแพทมีอยู่กระปุก เอาแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ถ้าแบบนี้ร้านเกาหลีจะมีขายทั่วไปนะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยก็เป็นพริกเหมือนกันเป็นพริกแดงเอาไว้แต่งสีเวลาทำกับข้าวอ่ะ เนี่ยอยากแบบว่าเราใส่เรากินไม่เผ็ดเราใส่พริกน้อยอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้สีมันสวยสีมันออกมาไม่สวยเราก็เอาเนี้ยแต่งสีได้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบแพทนะก็เอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยแต่ถ้าร้านเกาหลีร้านญี่ปุ่นเนี่ยจะมีขาย เนี่ยมีขายแบบเนี้ยพริกป่นแบบเนี้ยพริกแดงป่นแล้วพริกแดงเม็ดใหญ่แหละแต่เขาเอามาบดให้ละเอียดแล้วแล้วเขาไปแต่งสีอาหารไงพูดง่ายๆเอาไปแต่งสีอาหาร เรากินไม่เผ็ดแต่ก็อันนี้ว่าเขาไว้ใส่กิมชีไหมเนี่ย แดงๆอะนะอาจจะใช่นะเนี่ยไว้ใส่กิมชีก็ได้มั้ง อันนี้แพทใช้ของเม็กซิกันมันจะถูกกว่าแบบนี้ก็จะแพงหน่อยโอเคเดี๋ยวแพทใส่แต่งสีก่อน เป็นไงเพื่อนๆสีต่างจากเมื่อกี้ไหม แต่งสีไปแล้วนะเนี่ย พริกเม็กซิกัน เอาไว้แต่งสีแต่งสีไปแล้วทำไงต่อ แพทว่าสีมันยังไม่แจ่มต้องใส่เยอะกว่านี้หน่อยแพทจะใส่ไปเยอะอีกหน่อยแต่แพทจะเอามาขยำข้างนอกเดี๋ยวแพทจะมาทำไอ้นี่ ปั่นพวกเครื่องเทศลงไปเพราะพริกแกงเผ็ดมันต้องใส่เครื่องเทศใช่ไหมเครื่องเทศที่เป็นเม็ดๆน่ะ มาเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องเทศใส่ลงไปอีก มาเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องเทศเราใส่เครื่องปั่นแบบนี้นะ อันนี้เป็นลูกผักชี เดี๋ยวแกะก่อน แพทจะใส่ในกระปุกนี้ไว้ไง อันนี้มันกระปุกไอ้นี่ กระปุกพริกไทยดำ แต่แพทจะมาเทใส่เนี่ย เอากระปุกมันเก็บไว้ เดี๋ยวเรามาตวงกัน ปั่นได้ประมาณ2 กิโลครึ่ง เราจะใส่เครื่องเทศขนาดไหน อันนี้เป็นเม็ดอะไรไม่รู้อะเนี่ย เนี่ยใส่อันนี้ไปด้วยนะ เนี่ยดูไว้ เนี่ยเม็ดอะไรเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ไม่รู้จัก เรียกอะไรเม็ดอะไรไม่รู้ ใส่ลงไป อันนี้ถ้วยนี้เศษ1/3ถ้วยตวงนะ เนี่ยเศษ1/3หอม ที่เขาไว้ใส่ในเนี่ยเครื่อง อันนี้ลูกผักชีเศษ1/3เหมือนกันถ้วยตวง ที่เขาไว้ใส่ในอะไรอะ ในลูกในเนี่ยในต้มเนื้อต้ม ตุ๋นพวกตุ๋นอะไรเนี่ยเขาก็จะมีเม็ดไอ้นี่อยู่เห็นไหมพวกตุ๋นทั้งหลายตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอะไรอ่ะ อันนี้เศษ1/3อันนี้เศษ1/3พูนๆหน่อย อันนี้ยี่หร่า เม็ดยี่หร่า กลิ่นแรงมาก อันนี้อย่าใส่เยอะนะขอบอกใส่นิดเดียวนะ ไม่งั้นอ่ะเป็นพริกแกงไออินเดียเลยนะ เพราะคนอินเดียจะกินไอ้กลิ่นอันนี้แรงเยอะมาก เพราะกลิ่นอันนี้จะนำเราจะใส่เยอะใส่นิดเดียวพอมีกลิ่นน้อยๆเนี่ย สักอุ้มมือนึงนะ ประมาณอุ้มมือนึงเนี่ยแพทไม่ได้ตวงเลย แต่ก็กะเอาประมาณอุ้มมือนึงอ่ะ อย่าใส่เยอะนะ ใส่เยอะแล้วจะเป็นพริกแกงไอ้นี่เลยพริกแกงอินเดียเลยกลิ่นเครื่องเทศจะแรงแพทจะใส่เติมอันนี้ไปอีกครึ่งนึง พริกไทยดำเนี่ย ครึ่งถ้วยพริกไทยดำนี่จะใส่เยอะกว่าเพื่อน เสร็จแล้วก็ปิดฝา เก็บ อันนี้เหลือ เก็บไว้ปั่นคราวหน้า แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปปั่น ให้ละเอียดเลย ใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดเลย โอเคเราก็ได้เครื่องเทศที่ปั่นเป็นผงเรียบร้อยแล้วที่เมื่อกี้นะ เครื่องเทศเป็นเม็ดอะปั่นเป็นผง เดี๋ยวเราจะมาคลุกกับพริกแกงทีเนี้ย พริกแกงในเนี้ยมันเยอะไป มันจะปั่นในนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหนียวแพทจะเอาออกมาขยำข้างนอกนะ ออกมาขยำข้างนอกแล้วก็ค่อยเอาขึ้นเครื่องปั่นอีกรอบหนึ่งโอเคเดี๋ยวแพทเอาออกมาขยำข้างนอกก่อนโอเคแพทเทออกมาแล้วนะเนี่ยเทออกมาจากเครื่องนี้แล้วแพทจะเอามาขยำข้างนอกใส่ถุงมือแล้ว ก็ใส่พวกเครื่องเทศที่เราเป็นปั่นเป็นผงเมื่อกี้นะลงไปแล้วแพทก็เติมไอ้พริกแต่งสีลงไปอีกว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่แดงอยากได้แดงๆโอเคเดี๋ยวเราจะแพทจะขยำ mix ให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะแพทก็จะขึ้นเครื่องปั่นอีกรอบนึง อันนั้นก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็จะเติมเกลือนิดนึงเดี๋ยวแพทเติมเกลือหน่อยดีกว่าเอาเกลือใส่หน่อยนึง เมื่อกี้ลืมเติมเกลือ นี่เดี๋ยวเราใส่เกลือนิดนึง อ่ะใส่ไป แค่นี้ก็พอละใส่เกลือนิดนึงถนอมอาหารเกลือ โอเคเดี๋ยวแพทขยำก่อน เดี๋ยวมาเจอกันตอนขยำเสร็จตอนนี้แพทก็ขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่แพทจะเอาขึ้นเครื่องปั่นอีกรอบนึง ปั่นอีกรอบนึงก็เป็นการเสร็จพิธี ก็เตรียมแพ็คใส่ถุง แล้วก็แช่แข็งไว้จะกินค่อยเอาออกมากินโอเคเดี๋ยวแพทขึ้นเครื่องปั่นก่อนนะ เราขึ้นปั่นรอบสองเราก็จะได้พริกแกงที่เนื้อเนียนๆแบบนี้นะ นี่ สองอันอันนี้เดี๋ยวแพทจะตักใส่ เดี๋ยวเราก็เสร็จอันนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีแล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครบ นี้เราก็เตรียมแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ freezer ไปได้เลยอันนี้กินได้เป็นปีเลยอันนี้ โอเคจ้ะเพื่อนๆร้อยแล้วเพื่อนๆนี่เราจะได้พริกแกงออกมาอย่างนี้ นี่เนื้อเนียนๆนะแต่ว่า ไม่เป็นแยมเนื้อเหมือนพริกแกงที่เราบดเลยไหมเนื้อเหมือนบดเลยไหม ถ้าเราใช้เครื่องปั่นละเอียดอ่ะมันก็จะเป็นแยมนะไม่อร่อยต้องใช้เครื่อง food processor นะ เนี่ยแพทก็จะใช้เนี่ยสูตรที่แพททำนี่ เป็นสูตรที่แพททำขายสมัยก่อนเลยนะ ที่สมัยก่อนที่แพทเคยขายของอยู่อ่ะแล้วแพทปั่นพริกแกงขายเนี่ยสูตรนี้เลยแพทก็ใช้สูตรนี้แหละ นี่แหละหอมมาก กลิ่นหอมมากเนาะน่าจะเป็นผัดหมูสามชั้นดีไหมใส่ถั่วฝักยาวคงจะอร่อยมากเลยนี่ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ น่ากินไหม หอมมากหอมสุดๆอ่ะถ้าพริกแกงเราปั่นเองนี่หอมสุดๆเลยโอเคเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาอัปเดตหรือว่ามีอะไรมานำเสนอใหม่ๆอีกมีแพทมีสูตรอาหารเยอะแยะแต่ต้องรอไว้ก่อนนะค่อยๆทยอยออก เพราะว่าสูตรบางอย่างมันไม่หมดมันยังเหลืออยู่เงี้ยแพทก็ทำใหม่ไม่ได้ อย่างสูตรยิ่งสูตรขนมเนี่ย ก็ยิ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้นะเพราะว่าลดน้ำหนักอยู่ก็ต้องรอแบบ รออีกสักพักหนึ่งค่อยๆทยอยออกสูตรอาหาร แพทมีสูตรอาหารหลายสูตรที่ว่า จะนำเสนอไว้ให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำกินหรือเอาไปทำอะไร ทำมาค้าขายอะไรก็ได้เพราะแพทสูตรทุกอย่างที่แพททำนี่แพทเคยทำขายมาก่อนแล้ว โอเคจ้ะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย